นี่ทุกคนสวัสดีครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ สามเหลี่ยมทองคำนะฮะ สามเหลี่ยมทองคำในที่นี้นะฮะก็คืออยู่ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะฮะถ้าใครยังไม่เคยมานะทุกคนนะ มีเรือจอดเพียบเลยนะฮะเนี่ยถ้าเห็นพระที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงริมแม่น้ำโขงนะฮะนั่นก็คือสามเหลี่ยมทองคำนะทุกคนนะ นะฮะ สามเหลี่ยมทองคำตรงนั้นก็แบบเป็นจุดทำบุญอีกจุดหนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปนะฮะ เนี่ยก็มีเรือนำเที่ยวอะไรจอดอยู่เยอะแยะเลยนะครับ ทุกคนนะผมไม่ได้มาที่นี่ประมาณสักแบบ เกือบ 7-8 ปีแล้วอะแล้วมันเจริญขึ้นผิดหูผิดตาเลยนะ นะฮะดูฝั่งโน้นเป็นไปด้วยตึกราบ้านช่องเลยทุกคนฝั่งลาวอะนะครับฝั่งลาวอะ เต็มเป็นตึกเต็มไปหมดเลย ทุกคน โอ้โหผมแล้วแบบว้าวเลยนะครับ ว่าฝั่งลาวทำไมแบบเขาเจริญขึ้นมากเลยนะทุกคน เนี่ย ดูคอนโดมิเนียมอ่ะตึกแบบ30 ชั้น 40 ชั้นน่ะเพียบเลยนะฮะ เต็มไปหมดเลย โอ้โห แบบทั้งคาสิโนทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ เนี่ยบริการเรือนำเที่ยวนะครับ ก็ประมาณ หัว1,000นะฮะประมาณหัวละ500หรือว่าแล้วแต่ขนาดเรือถ้า ใหญ่ๆก็1,500อะไรอย่างเงี้ย something นะฮะ ถ้าเล็กๆลงหน่อยก็จะถูกลงหน่อยแต่ไม่มีหลังคานะฮะทุกคน เนี่ยนะฮะเรือนำเที่ยวนะครับเขาก็จะพานำเที่ยวขับไปใน ริมแม่น้ำโขงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคน โอ้โหฝั่งลาวนี่มัน เจริญมากเลย ทุกคนดูตึกไม่รู้จะมองเห็นไหมนะฮะทุกคน ตึก 30-40 ชั้นน่ะตรงฝั่งลาวอ่ะทุกคน ผมน่าจะเป็นคอนโดมิเนียมหรือว่าตึกอะไรสักอย่างหนึ่งแบบตึกขึ้นเยอะมากเลย โอ้โหนะครับเนี่ยนะก็มาถึงแล้วเพิ่งมาถึงนะสั่งกับข้าวอยู่เดี๋ยว ไปกินข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินเที่ยวกันนะทุกคนนะโอเคครับ หวัดดีครับทุกคนหวัดดีครับหวัดดีฮะ คือคลิปนี้นะฮะก็อยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำแล้วนะครับมาแล้วนะฮะทุกคน เนี่ยเห็นแล้วก็โอเคยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะฮะทุกคนน้ำสายเนี้ยก็คือจะมาจาก ระหว่างลาวกับไทยนะฮะส่วนฝั่งโน้นก็คือลาวกับพม่านะฮะ จะพัดมาบรรจบกันตรงนี้นะครับเนี่ยสังเกตดูว่าแม่น้ำคนละสายเลยนะครับถ้าอยู่ตรงโน้นน่ะก็คือมันจะเป็นแม่สีใสๆนะฮะทุกคน สีใสไม่ขุ่นนะครับแต่ถ้าพัดมาจากทางเนี้ยก็คือจะเป็นสีขาวขุ่นแล้วมันก็จะพัดมาบรรจบกันตรงนี้ทุกคนสังเกตดูสีแม่น้ำอะถ้าดูดีๆ นะฮะสีแม่น้ำอะแล้วก่อนที่ ตอนนี้มันยังไม่เข้ากันนะฮะแล้วก่อนที่มันจะเข้ากันอะมันก็มากลมกลืนกันไปเลยนะครับก็เป็นสีเดียวกันก็พัดลงไปทางโน้นแล้วฮะแม่น้ำโขง นะทุกคน มาเที่ยว ครั้งเนี้ยนะฮะมาเที่ยวสามเหลี่ยมทองคำครั้งเนี้ยนะฮะเป็น ครั้ง แรกในรอบหลายปี นะฮะครั้งแรกในรอบหลายปีพอมาแล้วรู้สึกว่าว้าวนะครับรู้สึกว่าว้าวมันเกิดขึ้นเพราะว่ามันเจริญ ขึ้นผิดหูผิดตาเลยนะทุกคน เจริญเติบโตขึ้นผิดหูผิดตาเลยนะฮะ ฝั่งเราไม่เท่าไหร่นะครับแต่จะเป็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะฮะ ที่เจริญเติบโต อย่างขึ้นผิดหูผิดตาเลยนะฮะ แต่ก็จะมีนักท่องเที่ยวอะไร แวะ ว่ายเวียนเข้ามาอยู่ตลอดนะครับไม่ขาดสายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกแลนด์มาร์คอะไรต่างๆสำหรับการถ่ายรูปอะไรต่างๆนะฮะทุกคน เนี่ยนะเป็นแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งที่ สำคัญเลยนะทุกคน คนเขา ก็มาถ่าย ดูตึกราบ้านช่องของ ทางโน้นแล้วอะนะครับโอ้โหคอนโดนี่เป็นแท่งเป็นแท่งเลยนะฮะทุกคน โหตอนแรกผมมาผมไม่เห็นนะผมว้าวเลยนะฮะ ผมคิดว่าโอ้ ประเทศเราทำไมแบบ คน มาสร้างอะไรแถวนี้เยอะจังแล้วมันเจริญกว่าเมืองหลวงอีกไปไปมาๆ นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะทุกคนที่มันแบบเห็นได้ชัดนะฮะ แถวนี้ก็คือจะมีแบบเป็นร้านค้าอะไรต่างๆของสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะทุกคน เนี่ยตรงนี้ก็คือเป็น อีกจุดหนึ่งที่ น่าสนนะครับก็คือน่ามาไหว้พระนะฮะ ก็คือเป็น พระพิฆเนศนั่นเองนะครับทุกคน อ๋อเขาไหว้นี่กัน องค์จตุคามรามเทพทุกคน ผมก็ว่าแบบเขามาไหว้อะไรสาธุ แสดงว่าเขานับถือ แต่ก็เนาะแล้วแต่ละคนนะฮะ แต่ละคน ความนับถืออะไรของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะทุกคน เราก็ไม่ไปลบหลู่อะไรความเชื่อของแต่ละคนนะฮะทุกคนมีสิทธิ์นะฮะ นี่คือเข้ามาเนี่ยโอ้โห รูปท้องช้างเลยนะครับทุกคนเพื่อเป็นสิริมงคล แต่นี่ก็คือเป็นลานพระสังกัจจายนะฮะ กลางคืนก็น่าจะมีไฟนะตรงนี้ นะฮะเดี๋ยวจะพา ขึ้นไปข้างบน นะฮะเพื่อดูตอนนี้เราขึ้นมาตรง หลังพระใหญ่นะครับ หลังพระใหญ่ ซึ่งวิวตรงนี้มันจะมองได้เห็นกว้างเห็นอะไรได้เยอะกว่ากันทุกคน เนี่ยนะฮะตรงเนี้ย นี่นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น มุมสูงนะฮะทุกคนสังเกตดูแม่น้ำเนี่ย ยังไม่เข้ากันดีเลยนะฮะช่วงเนี้ย แต่เหมือนแม่น้ำที่พัดมาจากทางพม่าลาวฝั่งโน้นนะฮะ เขาจะพัดมาแรงกว่านะครับแล้วก็มีสีใสกว่า นะฮะก็เลยดันน้ำสีขุ่นๆเนี่ย เข้ามาชิดฝั่งไทยด้านเนี้ยนะฮะ ฝั่งโน้นก็เลยน้ำสวย นะครับ น้ำใสเลยนะฮะทุกคน แต่ ใดๆนะฮะ เดี๋ยวมันก็กลมกลืนกันเหมือนเดิมนะฮะ พัดไปไกลๆนะฮะเดี๋ยวมันก็กลมกลืนกันเหมือนเดิม ก็กลายเป็นแม่น้ำโขงเหมือนเดิมนะทุกคน เรือนำเที่ยวเนี่ยก็คึกคักมากเลยนะทุกคน เรือนำเที่ยวอ่ะ นักท่องเที่ยวจีนน่ะ แบบเข้ามาเยอะเลยนะฮะทุกคน บางคนเขาแบบข้ามมาจากฝั่งลาวนะฮะ ข้ามมาจากฝั่งลาวแล้วก็มาเที่ยวฝั่งไทยอ่ะ ใดๆก็คือ ทางฝั่งลาวอ่ะตึกราบ้านช่อง ตึกรามบ้านช่องอะไรต่างๆนะฮะก็คือ จะเป็นเงินจีนเขาบอก ผมถามคนแถวนี้นะฮะ คอนโดนี้ขึ้นเป็นแท่งเป็นแท่งเลยนะทุกคน เนี่ย คอนโดนี้ขึ้นแบบ โอ้โหไม่ว่าจะเป็นที่ติดริมแม่น้ำโขงนะทุกคน ผมว่าเวียงจันทน์ยังมีตึกสูงไม่เยอะเท่านี้เลยนะฮะ เวียงจันทน์นะยังมีตึกสูงไม่เยอะเท่านี้เลย แต่พอมาที่ ตัวนี้เป็นแขวงบ่อแก้วเนาะ เป็นแขวงบ่อแก้วแบบโอ้โหเจริญมากเลยทุกคน ดูเหมือนจะมีตลาดมีอะไรแถวโน้นอะ เสียงมหรสพอะไรต่างๆนะฮะ นี่คือมุมสูงๆนะทุกคนนะที่พามาดูนะฮะ ตรง ด้านหน้าของพระนะฮะทางเนี้ย นะครับด้านหน้าของพระองค์เนี้ยนะฮะก็คือเป็น พระเชียงแสนสี่แผ่นดินนะฮะทุกคน ก็จะหันหน้าไปทางเนี้ยนะครับก็จะเห็นวิวทางเนี้ย นะฮะเห็นแม่ริมแม่น้ำโขงสุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะ นี่นะครับผู้คนเขาก็ มากราบไหว้กันนะครับ นี่นะฮะตั้งเป็นตระหง่าน ปกป้องปกปักรักษาแผ่นดินไทยอยู่ตรงนี้นะฮะทุกคน พระเชียงแสนสี่แผ่นดินนะฮะทุกคน มีคนมากราบไหว้ เนี่ยถ้ามองลงไปก็จะ นี่เลยครับประมาณนี้เลย นะฮะ เนี่ยเหมือนประมาณนี้ก็ยังก็ จะเริ่มเข้ากันแล้วนะฮะน้ำทุกคน จะเริ่มเข้ากันแล้ว แต่ใดๆนะฮะก็คือน้ำจากทาง ลาวทาง เหนือนะอ่ะโอเค มันพัดมาแรงนะฮะทุกคน เนี่ย มันพัดมาแรง มันก็จะดันพวกน้ำขุ่นอะไรเข้ามาทางฝั่งไทยนะทุกคน นี่ พามาเที่ยวสามเหลี่ยมทองคำกันนะฮะทุกคน สามเหลี่ยมทองคำคึกคักนะฮะ คึกคัก มีนักท่องเที่ยวมา เนี่ย ด้านนี้ก็จะมองเห็นชัดๆ เลยนะฮะทุกคน โอเคนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวจะต้องเดินทางต่อแล้วนะทุกคนนะ ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะทุกคนนะ จะเป็นคลิปในเชียงรายเนี่ยแหละครับ คลิปต่อไป แต่ไม่รู้จะไปถ่ายที่ไหนให้ดูนะทุกคน No plan นะฮะ ทริปนี้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ